สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำในเรื่องการ Import ข้อมูลของ Customer เข้าระบบ MDERP ค่ะ โดยในกรณีนี้นะคะ ก็จะอยู่ในกรณีที่ลูกค้านะคะมีสาขามากกว่า 1 สาขานั่นเองค่ะ โดยในส่วนของการ Import ข้อมูลของ Customer นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีก็คือในส่วนของลูกค้านะคะมีข้อมูลของ Customer เป็นจำนวนมาก หรือว่าจะใช้ในกรณีที่ลูกค้านะคะมีการย้ายข้อมูลนะคะจากระบบหนึ่งนะคะมาใช้ในส่วนของระบบ MDERP นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราก็จะมีเทมเพลตเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะกรอกข้อมูลของ Customer ค่ะ จากนั้นก็นำมา Import เข้าระบบ MDERP ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันดับแรกนะคะ เราจะพามาดูในส่วนของเทมเพลตที่จะใช้ Import ข้อมูลของ Customer นะคะ ในส่วนของเทมเพลตนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทมเพลตของสาขาอีก 1 แบบนะคะ ในส่วนของการ Import ข้อมูลของ Customer ค่ะ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Person นะคะ ที่เป็นในเรื่องของบุคคลธรรมดา ถัดมาค่ะก็จะเป็น Company นะคะ ที่อยู่ในกรณีที่มีสาขามากกว่า 1 สาขา แล้วก็เป็น Company นะคะ ในกรณีที่มีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของสาขานั่นเอง เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นกรณีที่เป็นการ Import ข้อมูลของ Customer นะคะ ในกรณีที่มีสาขามากกว่า 1 สาขานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัว Import นะคะ ก็มาที่ไฟล์ได้เลย แล้วก็เลือกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ค่ะ โดยไฟล์ที่ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะคะ ที่เราได้ระบุเข้าไปในส่วนของเทมเพลตค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้อมูลนะคะ ในแต่ละแถวนะคะว่าข้อมูลนะคะในแถวนี้นะคะมาจากส่วนไหน ก็คือข้อมูลในแถวแรกนะคะ ตรงนี้ข้อมูลค่ะก็จะมาจากระบบ MDERP นะคะ ซึ่งก็จะเป็น field ใช้สำหรับกรอกข้อมูลของ Customer นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แถวแรกที่เป็น is company นะคะ หรือว่าเป็น code เป็น name เป็น tag ID เป็นตัว street นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ เป็น contact เป็นอีเมลนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ account code ที่มีอยู่ในระบบนะคะ จนไปถึงในส่วนของสาขา แล้วก็จะมีหักหน้าที่จ่ายด้วยค่ะ นะคะ อย่างเช่น is a company นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเลือกว่า customer รายที่เราจะ import เข้าไปนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของบริษัทหรือไม่นะคะ จนไปถึงในส่วนของโค้ดของ name นะคะ ตัว tag ID ตัวที่อยู่นะคะ จนไปถึงในเรื่องของ account code นะคะ หรือว่าในส่วนของชื่อบัญชีนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหักหน้าที่จ่าย ถ้าเป็นในส่วนของสาขานะคะ จะต้องเลือก is a company ก่อนนะคะ สาขาตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างในการ import ข้อมูลเข้าไปค่ะ เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็ทำการบันทึกนะคะ ในส่วนของการบันทึกนะคะ เราจะแนะนำให้เป็นไฟล์ CSV ตรงนี้เลยนะคะ สังเกตตรงนี้ เราจะต้องบันทึกให้เป็นไฟล์นี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้บันทึกเป็นไฟล์นี้นะคะ เราจะไม่สามารถที่จะ Import ข้อมูลเข้าระบบได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูการ Import เลยนะคะ ในส่วนของการ Import ค่ะ ให้เรามาที่ Sale นะคะ แล้วก็มาที่ Customer เลือกตรง List View ตรงนี้ค่ะ จะมีคำว่า Import ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์นะคะ ที่เราได้บันทึกไว้ โอเคค่ะ เมื่อไฟล์ถูกต้องนะคะ ระบบก็จะเจนในส่วนของข้อมูลในลักษณะนี้มาให้เลยนะคะ เราก็จะมาสังเกตในส่วนของ field ตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นว่า don't import ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เราก็สามารถที่จะค้นหา field ได้เห็นไหมคะ เราก็ดูได้เลย ในส่วน is company field ตรงนี้นะคะ จะสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่เลือกว่าข้อมูลของ customer ที่ import เข้าไปนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของบริษัทนะคะ หรือว่าจะอยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาค่ะ จากนั้นเราก็ import เข้าไปได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เรา import เข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่ import เข้าไปนะคะ ลูกค้ารายนี้ค่ะ จะอยู่ในรูปแบบของบริษัท ก็คือมีการติ๊กเลือกตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Tax ID นะคะ มีที่อยู่ มีเบอร์โทร มีอีเมล ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Account Code ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของสาขาค่ะ สาขาตรงนี้นะคะที่เราได้มีการระบุข้อมูลเข้าไปในตัวเทมเพลตนะคะ ก็คือสาขา 001 แล้วก็ถัดมาค่ะเป็น withholding tax นะคะที่เราเลือก จะเป็นในส่วนของ 53 นั่นเอง เมื่อเรา Import ข้อมูลเข้ามานะคะ ระบบก็จะยังให้เราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าแก้ไขข้อมูลของลูกค้ารายนี้ได้ค่ะ